สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Jack Expert นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำเมนูใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือเมนูเกมนั่นเอง ก่อนอื่นเราเข้าระบบเรามาก่อนนะครับ เรามาดูก่อนว่ามีเมนูอะไรใหม่เข้ามานะครับ เลื่อนเข้ามาตรงคอนเทนต์จะมีเมนูเกมตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปเลย เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด 8 เกมนะครับ 8 เกม 8 เกมนี้มันเป็นยังไงเราเข้ามาดูกันเลย พอเรากดเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามันโหลดแป๊บหนึ่งครับ Wi-Fi หมุนติ้วๆ โอเค มาแล้ว พอเรากดเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมีรูปเกม แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ ให้เราสังเกตตรงขวาตรงนี้ดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นรหัสของเรานะครับ นั่นหมายความว่าคอนเทนต์ตรงเนี้ย มันเป็นของเรานะครับ ถ้าเราแชร์ออกไป มันก็จะเหมือนคอนเทนต์ของเราเลย ทีนี้ แชร์ยังไงนะครับ สมมติผมจะก๊อปลิงก์ตรงนี้ ผมก็คลิกลิงก์ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ลิงก์แชร์นะครับ ถ้ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ลิงก์ขึ้นมาแล้วเราก็ก๊อปตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาไปแชร์ หรือเราจะก๊อปด้านบนนี้ก็ได้นะครับ ก๊อปด้านบนนี้ก็ได้เหมือนกัน สมมติผมจะเอามาแชร์ตรงนี้แล้วกัน ส่วนใหญ่ผมจะลบลิงก์ออกนะครับ เพราะว่าลิงก์มันยาวแล้ว อาจจะมีบางคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย ไม่เข้าใจสังเกตลิงก์ยาวๆมาก็จะคิดว่ามันเป็นสแปมเป็นไวรัสหรืออะไรเงี้ย เราก็หลีกเลี่ยงปัญหานั้นดีกว่า ผมก็เลยลบออกดีกว่านะครับ แล้วเราก็ พอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็โพสต์ไปนะครับ ตัวนี้เราก็กดโพสต์ได้เลย ผมเลือกกลุ่มเฉพาะกลุ่มที่มันโพสต์ได้เลยนะครับ ถ้ากดโพสต์แล้วต้องรอแอดมินอนุมัติบางครั้งมันจะ ล่าช้าแล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มมีสมาชิกประมาณ 20,000 นะครับ สมมุติว่าผมโพสต์ไปแล้วเนี่ยมีสมาชิกในกลุ่มมาเห็น เขาก็กดลองไปดูซิมันเป็นยังไงนะเกมนี้ พอกดเข้ามามันก็จะลิงก์กลับมาหน้าเดิมนะครับ ทีนี้พอลิงก์กลับเข้ามาหน้านี้เราจะยังไม่ได้ยอดวิวนะครับ สิ่งที่เราจะได้ยอดวิวก็คือเขากดเล่นเกม คลิกเล่นเกมตรงนี้เลย ทุกครั้งที่มีการกดเข้ามาเล่นเกมจะมีโฆษณาก่อน
ใหม่ Sparkle Organic ลดกลิ่นปากไม่มีสารเคมีตกค้าง Sparkle Organic
โฆษณาตรงนี้แหละครับที่จะทำให้เราได้เงินนะครับ บริษัทก็จะมีรายได้จากการโฆษณาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าเกมมา เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดูสักนิดนึงนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมง่ายๆนะครับ ยิงลูกบอลให้ตรงสีแค่นั้นเอง ก็เล่นเล่นผ่อนคลายนะครับ ไม่ซีเรียสมาก เล่นไปเรื่อยๆ เหมือนเด็กเล่นเลย เด็กๆก็เล่นได้นะครับ เด็กๆมีโทรศัพท์เขาเอาโทรศัพท์มาเล่นนะครับ ก็จะทำให้เรา มีรายได้ด้วยนะครับ ได้ยอดวิวแค่นี้เอง level complete แล้ว แล้วเราก็จะได้แต้ม Level complete แล้วได้3ดาวเลย นี่นะครับ มันก็จะมีด่านไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ตามด่านของเขาไป นี่นะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับสำหรับเมนูเกม ซึ่งตรงนี้มันยังมีอีก เยอะแยะ มีทั้งหมดตั้ง8เกมนะครับ ตอนเนี้ย กดแชร์กันเข้าไปครับ กดแชร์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  ใครไม่อยากสร้างคอนเทนต์ก็เอาคอนเทนต์ที่มีอยู่แล้วเอาไปแชร์นะครับ แชร์เกมก็น่าสนุกดีนะครับ อันนี้เกม ยิงปืนเหรอครับ อันนี้แข่งรถ แข่งรถก็มี เกมไพ่ก็มี เกมหมากรุก เกมโบว์ลิ่ง เกมฟุตบอลก็มีนะครับ โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมครับว่า แค่เมนู เล่นเกมเนี่ย เราก็แชร์ได้ทุกวันอยู่แล้ว เราก็แชร์เข้ากลุ่มไป กลุ่มเล่นเกม กลุ่ม หน้าไทม์ไลน์ของตัวเองก็ได้ แล้วแต่ใครมีเพื่อนเยอะก็แชร์หน้าไทม์ไลน์ของตัวเองนะ ชวนเพื่อนมาเล่นเกมก็ได้ ก็เป็นวิธีสร้างรายได้ง่ายๆนะครับสำหรับ สมาชิกชาว PQQ ทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องในชีวิตประจำวันนะครับ ถามว่าทุกคนเล่นเกมไหม ส่วนใหญ่เล่นกันนะครับ แต่ก็เล่นโดยที่แบบก็ไม่ได้อะไร แต่ว่าวันนี้ PageQQ เอามาทำให้มันได้ตังค์นะครับ คุณก็แชร์แชร์แชร์ไป มีคนกดเล่นเราก็ได้ตังค์ ถ้ามีคนกดเล่นเยอะๆ เราก็ได้ตังค์เยอะแบบนี้ดีไหมครับ นี่แหละครับคือการมองการไกลของ CEO ของเรานะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน มองด้วยวิสัยทัศน์นะครับ อย่าไปมองแค่ ใกล้ๆ ทำไมเนี่ยโพสต์ไปแล้วทำไม ไม่ได้ตังค์ โพสต์ไปแล้วได้ตังค์กี่บาทเนี่ย ได้มานิดเดียวเองอะไรเงี้ย ผมไม่อยากให้พวกเราคิดกันแบบนี้ สิ่งที่เราต้องคิดคืออะไรครับ คนใช้มือถือเยอะไหมครับ เยอะมาก คุณทำยังไงครับ ที่จะให้คนมาเห็นคอนเทนต์ของคุณเยอะๆ นี่คือโจทย์ที่คุณต้องทำ นี่คือเป้าหมายที่คุณต้องทำ ถ้ามีคนเยอะๆ มาดูคอนเทนต์ของเราเยอะๆ คิดว่าเราจะได้ตังค์เยอะไหมครับ เนี่ยโจทย์มันอยู่ตรงนี้มากกว่า เราไม่ใช่แบบทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะแบบมีรายได้ถล่มทลายไม่ใช่ วันนี้เราไปทำงานอะไรทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ วันนี้เราจะปลูกถั่วงอก2 วันได้กินหรือเราจะปลูกต้นมะม่วงนะครับ ถ้าเราปลูกต้นมะม่วงเนี่ยมันต้องใช้เวลา แต่เมื่อมันออกดอกออกผลให้คุณแล้วมันจะออกตลอดไปจนกว่าต้นมันจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมองการให้ไกลนะครับ วันนี้ PageQQ กำลังเพิ่มเทคนิคการเพิ่มรายได้ เข้ามาให้เราอีกตั้งเยอะแยะมากมายนะครับกำลังจะเพิ่มเข้ามา มีเป็น10ช่องทางนี่ เพิ่งจะเริ่มนะครับ คือตอนนี้มันเป็นการปรับระบบให้มันโอเคแล้วถ้ามันเข้ามาแล้วเนี่ย คุณคิดดูว่าถ้าคุณช้ากว่าคนอื่นเนี่ย รายได้มันก็เป็นของคนอื่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น คุณเห็นโอกาสแล้วต้องรีบนะครับ สำหรับวันนี้เมนูเกมผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับอยากให้ทุกท่านเอาไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ คลิปนี้ผมก็อยากจะแบ่งปัน ซึ่งเป็นความรู้ให้กับ สมาชิกทีมงานชาว PageQQ ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสายงานผมเองหรือว่าทุกๆสายงานเลยก็คือแบ่งปันกันฟรีเลยนะครับก็อยากจะช่วยเหลือกัน อยากให้เราเดินไปพร้อมๆกันนะครับเพราะเราคือ เลือด PageQQ ด้วยกันนะครับ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ อยากให้ทุกท่านก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันนะครับเพื่อให้ทุกคนมีความเข้าใจที่ถูกต้องที่ตรงกันนะครับสำหรับท่านไหน อยากได้ข้อมูลอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานนะครับผมก็มีกลุ่มเรียนรู้ ก็คือแนบลิงก์อยู่ที่คลิปอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับก็คือเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีนะครับก็คือ จะไม่มีการโพสต์คอนเทนต์แบบสเปซสปะก็คือเป็นความรู้จริงๆอยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้ความรู้จริงๆนะครับ ถ้า ท่านอยากโพสต์คอนเทนต์เยอะๆเนี่ยก็จะมีกลุ่มอื่นๆที่เขาปล่อยคอนเทนต์กันฟรีๆนะครับก็ไปปล่อยกันได้แต่สำหรับกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาข้างล่างนี้ก็คืออยากให้มีข้อมูลเฉพาะการเรียนรู้การทำงานจริงๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่โพสต์มาแล้วผมไม่ได้อนุมัติให้นะครับ เพราะว่าข้อมูลมันอาจจะไม่ตรงกับ ในกลุ่มนะครับแต่ถ้าโพสต์เป็นข้อมูลเรื่องความรู้การใช้งานหรือเป็นเกี่ยวกับการสอนการใช้งาน PageQQ ก็ยินดีนะครับก็สามารถโพสต์ลงมาได้ก็ อยากให้ทุกท่านช่วยๆกันแบ่งปันนะครับเพราะว่าการขับเคลื่อน ทางธุรกิจของบริษัทเนี่ยต้องอาศัย สมาชิกในบริษัทร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเราจะเป็นที่หนึ่งในอันดับโลกในอนาคตข้างหน้าเราต้องร่วมมือกันนะครับ แล้วเงินทองมันก็จะไม่ไปไหนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคนทำงานนะครับ ตรงนี้มันยุติธรรมมากสำหรับใครทำมากได้มากนะครับใครไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ วันนี้สมาชิกของ PageQQ เติบโตอย่างรวดเร็วก็อยากให้ทุกท่านไม่อยากให้ท่านเสียโอกาสนะครับก็ไหนๆมาเจอโอกาสแล้วก็รีบไขว่คว้ากันเข้าไว้นะครับสำหรับวันนี้ Jack Expert ก็ยินดีที่ได้แบ่งปันนะครับตามสโลแกนเลยเราร่วมแบ่งปันเพื่อให้ชีวิตที่ดีขึ้นสังคมก็จะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ